เอาคนเดียวเลยก็มีเป็นเจ้าภาพก็อยากให้อาจารย์ทองใสมาเทศ อาจารย์ทองใสมาเทศนั่นท่าน ออกวิทยุ
ครับวันนี้มีการประชุม
โฆษณาประชาสัมพันธ์ไปทั่วบ้านเราก็ดังไปทั้งอากาศก็หลาย
การจะจัดงานวัด วัน
บางคนก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราไม่เคยจะไปบอกบุญเขาไม่เคยมีซองไปแจกแต่เขาก็มาเพราะอาจารย์ทองใสท่านประชาสัมพันธ์ก็มีส่วนดีส่วนหนึ่ง
เทศมหาชาติครับผม
เมื่อเขามาถึงวัดเราแล้วเราจะเอาเงินเขาได้อย่างไรนี่อีกส่วนหนึ่งเด้อนะ โยมต้องต้องต้องมีเสน่ห์มหานิยมในการหาในการบอกบุญเพราะว่ามาวัดเราไม่บาปเราชวนคนทำบุญไม่บาปหรอกโยม นะพูดไปเลยบอกไปไม่ไม่ต้องอาย คือเราบอกบุญนะเขาจะทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรอันนี้คือลักษณะของฉันเองแล้วก็เพื่อได้เงินมาสร้างวัดบ้านเรา นะวันเราก็มีเงินหลายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราได้จากคนอื่นมาด่ามันก็สมทบกันก็มากขึ้น ก็ปีนี้อาจารย์ทองใสนะ มี ตอนที่เทศเรื่อง งานกฐินพอจะเทศจบโยมก็ นิมนต์ไว้เลยนิมนต์มางานเทศเองวันที่ยี่สิบห้านี่เป็นเจ้าภาพให้แล้วหนึ่งหนึ่งธรรมาสห้าพันบาท ก็ฉันก็เอาแค่สองธรรมาสโยมเพราะว่า เลทมีสองเลทนะถ้าว่าสามธรรมาสมันจะต้องเอาหวายมาตั้งมันงำกัน ก็เลยเอามันสองธรรมาสก็พอเถอะเนาะหลายธรรมาสนักเลย นะสองธรรมาสก็หนึ่งหมื่นบาทก็ยังขาดอยู่ห้าพันมาชาได้แล้วหนึ่งพันเหลืออีกสี่พันเนี่ยเดี๋ยวว่าพูดจบเนี่ยคงจะได้ <coughs> ก็ วันที่ยี่สิบห้าพอดีอ้าวโยมบอกก่อนเนาะอาจารย์ทองใสท่านโทรมาวาน อ่าท่าน โยมอยากได้บ๊อบบี้นี่อาจารย์บ๊อบบ๊อบบี้เทศแล โคราชเองดี อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยขอท่านก็นิมนต์ให้ได้แล้วเด้อได้แล้วก็เมื่อได้แล้วก็ดีใจก็หาหากระตังถวายด้วย <laughs> เพราะว่าอาจารย์ทองใสมีคนถวายแล้วที่อาจารย์บ๊อบบี้มีคนชอบก็ต้องมีคนถวายด้วยใช่ไหม อ่าท่านจัดการให้แล้ว เทศสองธรรมาสโยมก็นี่ก็ต่อไปเราก็ มาร่วมด้วยช่วยกันโยมมีสิบ สามกันก็ยังมีอยู่สี่สิบกว่าคนเด้อคนเดิมๆนะจะมีเพิ่มปีแล้วนะจะมีเพิ่มแต่ฉันไม่ได้ลงเพิ่มให้ อาจจะเอาตอนนั้นไปแจกนะยังไม่ได้แจกผู้ช่วย เนาะคนไหนที่ไม่ได้ ไม่ได้ค่าได้ กันเทศก็ถือว่าเจ้าของได้สิบสามกันเด้อ อย่างเช่นเช่นโยมประยงแพ่งสุวรรณแกก็ลง สิบสามกันไว้ แม่เทียม แล้วก็โยมแม่ประวิงนี่สองคนนี่ตั้งแต่ฉันบวชใหม่ๆ อาจารย์สมรเนี่ยฉันเขียนเนาะกันที่หนึ่งก็เห็นแต่โยมประวิงจันไทยโยมแม่เทียมอินใจดีกันสองก็มีแกอ่ะเอ๊ะงงทีนี่ อาจารย์ท่านเขียนผิดนี่ทำไมเขียนซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นบอกท่านไม่ต้องไปยุ่งของผมดอกผมเขียนไว้อย่างนี้ท่านเขียนตามอย่างเดียวก็พอท่านท่านบอกอย่างนี้นะอาจารย์สมรท่านก็จำคำไว้ก็จริงๆ ก็เลยฉันก็มาได้เป็นเจ้าวาดเขาแนะนำโยมว่าโยมเอาสิบสามกันไปก็มีโยมเชื่อฉันก็สี่สิบกว่าคนอยู่ นะเพราะว่าจักเราจะอยู่ได้สิบสามปีไหมนะปีละกันละกันก็ได้หน่อย ทำงานยังอยากได้เงินหลายๆเนาะถ้าเกิดปีเดียวมันได้หลายก็ทีเดียวเลยสิบสามกันก็จะไม่จะไม่เอาไหมล่ะ เพิ่มแต้มให้เจ้าของเขาว่าขึ้นทางด่วนเอาบุญ นี่เอาวันนี้ปีนี้กันที่หนึ่งกับปีหน้าอีกกันที่สองอีกตั้งสิบกว่าปีก็จะได้ครบสิบสามกันเราจะอยู่ถึงไหมบางที
พระอาจารย์สำเรยเจ้าวาดวัดครับผมกำลังจะ
เรามีกระตังแล้วก็ทำบุญไปก่อนรีบทำด่วนอันไหนบางทีมันทางลัดได้แล้วก็ไปไหมล่ะ
ประชุมญาติโยมเรื่องจะจัดงานเทศมหาชาติครับ
เห็นไปกรุงเทพมีทางด่วนทางลัดทางนั้นแล้วก็ไป ก็มีโยมเชื่อฉันหลายคนอยู่ แต่ก็
บรรยากาศการประชุมข้างหลังครับผม
เทศสองธรรมาสนะต่อไปก็โยมก็จะได้เตรียมช่วยกันหาปีนี้เราไม่ต้องเผาข้าวหลาม เห็นผู้นำบอกว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> โยมพิษบอกขึ้นไม่ไผ่ไม่ไหวแล้วมันมีไม่ไผ่ได้ ก็นี่ก็ ส่วนมากที่เราเผาข้าวหลามเราเผาไว้แจกวัดต่างๆที่เขาจะมาช่วยงานเราแต่นี่เราไม่ได้แจกดีกาวัดต่างๆอาตมาไม่ได้แจก เพราะว่าตั้งแต่โควิดมา เราไม่ได้แจกเขาเขาก็แจกเรามั่งแต่เราไม่ได้ไปฉันไม่ได้ไป คล้ายๆว่าแคบลงนิดหนึ่งฉันจะไปแต่เฉพาะเพื่อนฝูงที่เราสนิทกัน คือเราเตรียมไปแจก แจกก็นายายโพดนะ วัดละสองกระบอกอย่างนี้ <laughs> เผากันก็มากโพด โยมก็ถวายเขามาแล้วกระสอบนะก็พากันเผาเอาจนก็เหนื่อยโยมคราวนี้เราไม่ต้องเผาโยมก็ ฉันมีไอ้ฉันสั่งอะไรดอกจอกไหนนามา ขนมดอกจอก แล้วก็ทองม้วนดอกจอกก็สั่งสั่งโยมโยม โยม โยมจัดสั่งโยมจัดทองม้วน ใส่ดอกจอกนะเอาใส่ถุงไว้สักแล้วก็นั่งเล็ดเรานั่งเล็ดเราค่อยเอานั่งเล็ดกันเทศเราใส่ไว้เป็นฝากเผื่อวัดไหนเข้ามา บ้านอื่นมาแล้วก็ ก็ค่อยแจกเขาบ้านเราก็นั่งกินกันก็นี่แหละโยมไม่ต้องนั่นดอกถ้าใครอยากได้ก็จะเอาไปก็บูชาเอาไปก็ได้อย่างเงี้ยนะคือทุกบาททุกสตางค์มันเป็น บุญกุศลไปพอโยมทำมากันเทศแล้วนะ โยมอาจจะทำข้าวหลามมาหรือจะซื้อข้าวหลามที่เขาทำขายเอามาไปใส่กันเทศก็ได้นะบางคนฉลาดได้โยมเอามาก่อนก่อนวันเทศพระจะได้ฉันแต่มาวันนั้นทีเดียวเลยพระแค่นี้ก็ฉันได้ทีเดียวก็จบแล้วข้าวหลาม จักปั่นหนึ่งนี่ก็จบแล้วนะได้ฉันให้โยม ก็ อันนี้เรื่องต้อนรับโยมนะก็ฉันลงทุนไป สามพัน บาทนะสั่งไอ้ ทองม้วน สองพัน บาทถุงละสามสิบ บาทครับแพ็กมาให้อย่างดีเลย นะให้นาสั่งมาให้ก็ อยู่บัญชีนะก็เราพัฒนาก็อยากให้งานเขาได้แต่ทำงานของเขาดาได้เงินก็เองไปด้วยได้ของมากระจายบ้านเราด้วยอย่างนี้ อยากกระจายงาน ก็จัดสถานที่โยมก็คงไม่มากมายนะก็อาจจะผูกผาข้างหลังนิดนึงนี่ผาผาผูกข้างหลังเนี่ยท่านวางวางแผนไว้แล้วนะเอาไม้ไผ่มาไว้แล้ว ขอแรงสมสุขมาไม่รู้ก็ แต่ไม่มาท่านก็ผูกเองได้นะเพราะว่าผูกนิดเดียวผาก็หลายนะ อันนี้เรื่องเทศมหาชาติโยม อ่าก็นี่ มีโยมว่าได้กันเดิมๆนะโยมมีหลายคนเองเนาะแต่ว่าได้ยินโยมเลื่อนไปบอกคนเดียวยังไม่หลายคนหรอก <laughs> มีใครอีกนะ หรือว่ามีไม่บอกอีกนะบางทีก็บางทีท่านหายไปไม่ได้เอาออกโยมบางทีคนเลื่อนไปอยู่ไว้นั่นแล้วอยู่ไว้สิบสามกันแล้วอย่างนี้นะ ฉันก็แก้ตัวบ่อยครั้งฉันก็เคยว่าเด่นคนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้ง
ประชุมวันนี้ญาติโยมมาเยอะครับผมพี่น้อง ประชุมเพื่อ
คนจริงชอบทำแต่คนระยำนี่ชอบติ
จัดงาน
ฉัน ฉันบางที
เทศมหาชาติครับผม
พิษแล้วไม่ได้แก้ไขก็มีคือบางทีก็พิมพ์ตกเหมือนเดิมอย่างนี้นะ
วัดหนองกงวัดหนองกง
ที่ก็ทำแบบด่วนๆโยมสมองอันเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดี๋ยวแต่โยมสมองจุกภาษีมันทำงานเป็นหนึ่งมันก็ถือว่าคักขนาดทางบาปสมองมัน บางทีบางอย่างก็ <laughs> เองทำไปบางทีก็ฟื้นๆไปโยม
มีผู้นำเข้าร่วมประชุม
ก็อาจจะพิษมั่งขออภัยนะแต่พิษอย่างนี้หาอภัยได้นะก็ ไม่น่าโหดร้ายเท่าไร ทีนี้ <coughs> ญาติโยมที่จะช่วยและโยมฮิตก็เท่าหลายแล้วนะเวลาไปขึ้นมะพร้าวโยมเลื่อน โยมเลื่อนไปพอเป็นผู้ช่วยนะ ไปช่วยแกอ่ะพอขึ้นได้ใครพอขึ้นได้ไอ้ก็เพราะว่าโยมมีจิตศรัทธาอยากกินถวายมะพร้าวอย่างนี้โยมต้องขึ้นเด้ นี่ มาได้มาเราก็มาตั้งประดับโยมนะมาตั้งประดับเสร็จที่นี่ก็อย่างมะพร้าวกล้วยอ้อยเนี่ยอันนั้นเราค่อยว่าอีกทีนึงหลังจากเสร็จแล้วนะ เรื่องที่บริหารเนี่ยเป็นเงินเป็นทองแล้วก็โดยที่ไม่กระทบกระเทือนกัน นะให้มันได้เป็นเงินเป็นทองหรืองั้นมันทำไม่ได้ก็แจกกันกินให้หมดไปเลยอย่างเงี้ยก็ฉันว่าบุญมันจะเกิดขึ้นจากสถานที่ตรงนี้ นะไม่เป็นข้อหาอะไรทั้งสิ้น
มาทันไฟใหม่เมื่อวานนี้
อาจจะว่าเห็นเงินมากนะก็จริงอยู่แต่ว่าบางอย่างเงินไม่ต้องเอาก็ได้นะ
มาทันไฟใหม่เมื่อวานนี้ เออ พิธีวัด
ให้ญาติโยมสบายใจกัน
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
โยมอุตส่าห์หามาแต่ว่าถ้าเรามองเห็นทุกคนอยากก็ให้มันเป็นเม็ดเงินนั่นแหละเนาะของมาถวายพระแล้วเนี่ยโยมบางทีเอาไปอยากเอาไปกินไปแจกลูกหลานกินเนี่ยอาจจะใส่บาทบาทหนึ่งสองบาทสามบาทก็มันจะสบายใจโยมนะใส่นี้สง
เห็นอยู่
อ่ามันจะคิดว่าอยากจะเอาเอาไปแล้ว อาจจะ อ่าไปว่ากันอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็ไม่ไม่ไม่งามไงล่ะโยมก็เลยมันไม่เกิดเป็นบุญฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ญาติโยมได้ฟังบางอย่างฉันก็อาจจะ
ผู้ใหญ่หมู่ห้าครับผู้ใหญ่หมู่ห้าผู้ใหญ่อุทัยกลิ่นใจดี
พูดไปโดยที่ตรงเกินนะตรงเกินแต่มันก็ถูกอ่ะแต่ถูกถูกถูกต้องก็อาจจะไม่ถูกใจนะเพราะฉะนั้นก็ใช่
ครับผม ครับ
การประชุมนี่บอกญาติโยมนะเพราะว่าเราก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วนะก็เห็นแล้วว่า เราทำอะไรที่มันถูกมันผิดมั่ง <coughs> คราวนี้เรื่อง <coughs> เทศมหาชาตินิยมสองธรรมาสนี่ก็โยมก็ช่วยกันเด้อเหลืออีกธรรมาสหนึ่งเหลืออยู่สี่พันบาทนะก็
ตาลิงกำลังจะมาครับผม
อันนั้นคงไม่นักหนาดอกนะก็จะบอกให้โยมเตรียมตัวไว้หลังจากประชุมเสร็จก็จะได้สรุปเลย มันที่ง่ายดีนะมันจะได้ไม่ต้องไปภาระไปหามากังวลอีกถ้าว่าออกเองมันก็หลายบาทนะโยมก็จะได้สี่พันบาทโยมมาถวายหนึ่งกันจะถวายหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
ไปอยู่ตรงไหนเมื่อวาน ไปไหน ไปกับอาจารย์นี่
แต่เงินสี่พันมันหลายกันนะก็จะได้จะได้เงินถวายของเทศ
เมื่อวาน
นะเพราะว่าท่านเทศสองธรรมาสมันก็จบไวโยมประมาณสองชั่วโมง
จากเด็กว่าไปบุรีรัมย์นี่
นะท่านก็กลับแล้วนะเราถวายท่านท่านก็กลับแล้ว แต่เราก็ได้เก็บของไว้ก็สลับกันไปโยมแต่ละปี
อ่า
อันนี้คือเรื่องเทศมหาชาติการจัดสถานที่ก็ญาติโยมก็ใครว่างก็มาช่วยก็มันก็ไม่ไม่ไม่จัดอะไรมากมายโยมเอาแต่ของมาประกอบ คราวนี้การเทศมหาชาติ เราจะมีต่างบ้านมาโยมนะมากันหลวงพ่อหลวงพี่ที่รักนับถือกันนะโยมที่รู้จักฉันเขาก็มา มาร่วมทำบุญด้วยนะ มาถวายกันเทศมานั่งฟังเทศ
ครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คราวนี้การต้อนรับของเราแหละก็อยากให้พัฒนาขึ้นอีก